ฟังนะฟังนะ
เฮ้ยพี่หลัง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 เอาหลัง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 
หลังหลังหลังเอาให้หมดเอาให้หมดเร็วๆ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หน้าหนูดูเก่งปะ พูดอะไรอ่ะบอกกินข้าวย่างเงี้ยเหรอ
รีบปิด
อย่าชนกันเองครับทีละคนครับทีละคนทีละคนทีละคน
ปิดหน้าพี่ปิดหน้าพี่
นำหน้าคันนึงนำบอสเป็นนำหน้าเลยครับนำหน้าเขาเลยครับ
ลองรถลองรถล็อก
อย่าลุมหมดอย่าลุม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 
ไอ้ตีเลยพี่ถนนสวยพี่
แบงแบงแบง สวย
จุบจุบเพื่อนจุบเพื่อนเร็วจุบเพื่อนจุบเพื่อนเร็ว พี่ต้องเล่นนะต้องเล่นนะล็อกเลย
เอารถเข้าไปเอารถเข้าไปเอารถ
ล็อกรถล็อกรถล็อกรถจุบเพื่อนรอรอรอเขาจะเข้าพี่รอเลยรอเลย
เอาอันนี้
บอลลงเลยนะครับ
รอนี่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 เลยเพื่อนเขาอยู่นี่รอนี่รอนี่ ชูเพื่อนรอรอชูเพื่อนรอชูเพื่อน
ไปเข้าไปเข้าไป เล่นตรงนี้เลยพี่เล่นตรงนี้แหละเล่นตรงนี้แหละเล่นตรงนี้แหละ
ได้แล้วพี่
ไม่เอาได้เปรียบเอาได้เปรียบเอาได้เปรียบขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเอาได้เปรียบเอาได้เปรียบ
อย่าเพิ่งรอก่อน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 
ไปทิ้งศพไปทิ้งศพพี่
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รถไม่มีตานะ เล่นเลยป่ะพี่เล่นป่ะเล่นป่ะ
อย่ายืนข้างรถครับอย่ายืนบนรถครับ
ใครว่างเอารถคันนี้หน่อยใครเป็นคนซ้อนรถคันนี้ไป
อยากไปไหนวะตกรถอยากกินรถอยากวะ เฮ้ยเอามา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 เดี๋ยวตัวมาเดี๋ยวตัวมา
อย่ายืนบนรถนะขอบัมรถได้นะอย่ายืนบนรถนะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไอเหนือเราเสียด้วย
เขาลงเขาลง
เขาลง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 
เขาลงเขาลงเขาลงเอาเลยเอาเลยเอาซ้าย
เอาเลยเอาซ้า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 ยเขาเอาซ้ายตัวหลุดเอาซ้ายตัวหลุด
มาเล่นซ้ายมาเล่นซ้าย
เล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้าย
ไปสายหมด
เล่นซ้าย
เราจะเดียวกัน น้องตาย
สวยเฮีย
มันเหี้ยอะไรสัตว์มันเหี้ยอะไร
เขาชุบตรงนี้
เป็นเฮียอะไรสัตว์เป็นเฮียอะไรฮะ มึงเก่งเหรอ
ปล่อยปล่อยเดี๋ยวเองปล่อยปล่อย
ตายตายตาย
สวยชุบนี่ชุบนี่
เขาชุบเขาชุบปากมาปากปากอยู่ไหนปากตาม
ตาย
เหนือเหนือ
ผมไปนี่แป๊บนึง
เอาให้หมด
เอาให้หมดเอาให้หมดอย่าให้เหลือเขาชุบเขาชุบชุบเพื่อนด้วย
โจเย็นพี่โจเย็น
เพื่อนชุบเพื่อน
เดี๋ยวชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ใครว่างชุบเพื่อนใครว่าง
ชุบเพื่อน
ตัวชุบมันมีตัวชุบมันมีตัวชุบมันมีตัวชุบอยู่ตัวนึงเห็นปะไอเหนือไปปิดดิ
พี่ลิฟเอาพี่ เปี้ยวปากไปหัวไหม
เขาชุบในพวกไปเหนือขวาขวาชุบขวาชุบฟรีปังมาแล้วเหนือ
หนูชอบอยู่พี่หนูชอบคนอื่นจัดการเลย
เดี๋ยวกลับมาเอง
พี่โตปล่อยพี่โต
เด้งศพหน่อยค่ะตรงเด้งศพหน่อย
สวยพี่
เขาลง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 เลยเหนือ
เขาลงเขาลง
เขาลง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 
เอาเลยเอาเลยเอาซ้ายซ้าย
ซ้าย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 เกียร์มาดิมาดิ เอา
ซ้ายตัวหลุดเอาซ้ายตัวหลุด
มาเล่นซ้ายมาเล่นซ้ายทุกคนมาเล่นซ้ายฟัง
ซ้ายเล่นซ้าย
ซ้ายหมด
เล่นซ้าย
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยเอา
เนี่ยหน่อย
มาดิ
ช่วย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 หน่อยช่วยช่วยช่วย
เออตามอยู่
เหนือเหนือ
โอ้เย้ย
เอาให้หมด
รอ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 เขาลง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 
ซ้ายซ้ายซ้ายเอาซ้ายมาเล่นซ้ายซ้ายทุกคนมาเล่นซ้าย
เอาซ้ายตัวหลุดเอาซ้ายตัวหลุด
มาเล่นซ้าย
แบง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 
ซ้ายฟัง
เฮ้ยดูยาวไว้เธอดูยาวไว้อะเธอเอาเธอเรียกยาเธอ ไหวไหวเราไหวเราเยอะเราเยอะเขาล้มเยอะเขาล้มเยอะเอาเธอบอกคุมยาหน่อย โทษโทษ ช่วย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 หน่อยช่วยช่วยช่วย Regroup หน่อยเพื่อน regroup หน่อย
เอาให้หมด
สวยพี่หนอน เล่นก่อน กูไม่ได้กด N กูไม่ได้กด N กูไม่ได้กด N ไอ้สัตว์ ไหวไหว
พี่ลิฟ
เขาลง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 
เขาลงเอาเลยเอาเลยเอาซ้าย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 เอาซ้ายมาเล่น
ซ้ายซ้ายซ้ายเชี่ยมาดิ
เอาซ้ายตัวหลุดเอาซ้ายตัวหลุด
โอ้โหมาเล่นซ้ายมาเล่นซ้ายทุกคนมาเล่นซ้าย
เล่นซ้ายเล่นซ้าย
ไปสายหมด
เล่นซ้าย
น้องตาย
สวย
ตาย ไอ้เหี้ยเอา
หน่อย เขาชุบตรงนี้เหนือเขาชุบ
ดาชุบอยู่ดาชุบอยู่
ปล่อยปล่อยเดี๋ยว
บอสคะเด้งศพหน่อยค่ะ
ชุบนี่ชุบนี่
เขาชุบเขาชุบปากมาปากปากอยู่ไหนปากตาม
ตาย
ดาชุบกันด้วย
เหนือเหนือ
เอาให้หมด
เอาให้หมดเอาให้หมดอย่าให้เหลือเขาชุบเขาชุบชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เดี๋ยวชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ดาชุบอยู่ดาชุบอยู่
ใครว่า
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน ตัวชุบคนหนึ่งตัวชุบคนหนึ่ง
ดาชุบดาชุบดาชุบ
พี่ตะลิฟเอาพี่ เปี้ยวปากไปหัวไหม
ยืนบน
ไปเอาไปเอาไป
อย่ายืนบนรถนะเขาบัมรถได้นะ
อย่ายืนบนรถอย่ายืนบนรถ
ขึ้นรถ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 
ทุกคนขึ้นรถ
ขึ้นรถ
ขึ้นรถ
เขาลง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 
เขาลงเอาเลยเอาเลยเอาซ้าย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 เอาซ้ายมาเล่นซ้ายมาเล่นซ้ายทุกคนมาเล่นซ้าย
เอาซ้ายตัวหลุดเอาซ้ายตัวหลุด
มาเล่นซ้ายมาเล่นซ้ายทุกคนมาเล่นซ้าย
เล่นซ้ายเล่นซ้าย
เฮ้ยสายหมด
เล่นซ้าย
มาสายเฮ้ยมาสายสายสาย
ไอ้เหี้ยเอา
เขาชุบตรงนี้เหนือเขาชุบ
เอาให้หมด
เอาให้หมดเอาให้หมดอย่าให้เหลือเขาชุบเขาชุบชุบเพื่อนด้วย
โจจีพี่โจจี
เพื่อนชุบเพื่อน
เดี๋ยวชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ใครว่างชุบเพื่อนใครว่าง
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน ตัวชุบคนหนึ่งตัวชุบคนหนึ่งเห็นปะ พี่ตะลิฟเอาพี่ เปี้ยวปากไปหัวไหม ไอ้สวนสครับบอสเขาครับ
เขาชุบในพวกไปเหนือขวาขวาชุบขวาชุบพี่ ปากมาแล้วเหนือ
หนูชุบอยู่พี่หนูชุบหนูชุบคนอื่นจัดการเลย
พี่โตปล่อย
เด้งศพหน่อยค่ะตรงเด้งศพหน่อย
สวยพี่
สวย
พี่ลิฟ
อุ้มเพื่อนไปอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อน
เอาซ้ายซ้ายซ้ายเอาซ้าย
ซ้าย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  เอาซ้ายตัวหลุดเอาซ้ายตัวหลุด
โอ้โห มาเล่นซ้ายมาเล่นซ้าย
เล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้าย
ไปสายหมด
เล่นซ้าย
มาตาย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 
เปียกบัม
สวย
เขาชุบตรงนี้เหนือเขาชุบ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เขาชุบเขาชุบปากมาปากปากอยู่ไหนปากตาม
ครบครับ
เหนือเหนือ
เอาให้หมด
เอาให้หมดเอาให้หมดอย่าให้เหลือเขาชุบเขาชุบ
เอากูโดนอะไร
โตเย็นพี่โตเย็น
ชุบเพื่อน
เขาลงเหนือ
เขาลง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 
เอาเลยเอาเลยเอาซ้าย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 เอาซ้ายมาเล่นซ้ายมาเล่นซ้ายทุกคนมาเล่นซ้าย
เอาซ้ายตัวหลุดเอาซ้ายตัวหลุด
มาเล่นซ้ายมาเล่นซ้ายทุกคนมาเล่นซ้าย
เล่นซ้าย
ไปสายหมด
เอาเลยเอาซ้ายซ้าย
เอาเลยเอาซ้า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 ยเขาเอาซ้ายตัวหลุดเอาซ้ายตัวหลุด
มาเล่นซ้ายมาเล่นซ้าย
เล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้าย
ไปสายหมด
เล่นซ้าย
น้องตาย
สวยเฮีย
สวย
เขาชุบตรงนี้
เอาซ้ายมาเล่นซ้ายมาเล่นซ้ายทุกคนมาเล่นซ้าย
เอาซ้ายตัวหลุดเอาซ้ายตัวหลุด
มาเล่นซ้ายมาเล่นซ้าย
เล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้าย
ไปสายหมด
เล่นซ้าย
สวยเฮีย
ตายหนึ่ง
ดาชุบอยู่ดา
สวย
ปากมาปากปากอยู่ไหนปากปาก เหนือเหนือ
ไอ้เหี้ยจะโดนขี้อยู่แล้วสวยสวยเอาให้ได้ สวย
เขาลงเอาเลยเอาเลยเอาซ้าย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 เอาซ้ายมาเล่นซ้ายมาเล่นซ้ายทุกคนมาเล่นซ้าย
เอาซ้ายตัวหลุดเอาซ้าย
มันเล่นสายมันเล่นสายทุกคนมันเล่นสายฟัง
เล่นซ้ายเล่นซ้าย
เฮ้ยสายหมด
ตายสัตว์
เราจะได้
มาตาย
สวยไอ้เหี้ย มึงเก่งเนี่ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงเก่งเนี่ยสัตว์
เขาชุบตรงนี้เหนือเขาชุบ
แป๊บนึงแป๊บนึง เป็นเหี้ยอะไรสัตว์ เหี้ยปล่อยปล่อยเดี๋ยวเองปล่อยปล่อย สวยชุบนี่ชุบนี่ สัตว์เป็นเหี้ยอะไร ผมอยู่นี่แป๊บนึง
เอาให้หมดเอาให้หมดอย่าให้เหลือ เข้าชุบเข้าชุบ
ไอ้หมดไอ้หมดแล้วไปทิ้งศพพี่ไอ้หมด เดี๋ยวชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยพี่ลิฟสวย ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน ตัวชุบคนหนึ่งตัวชุบคนหนึ่งเห็นปะ พี่ลิฟเอาพี่เอาปากไปเดี๋ยวผมเอาไหม ไปสวยสครับบอสโทษนะครับ
ไอเหนือขวาชุบไปเลยเดี๋ยวเล่นไม้เองไปเลย เดี๋ยวกลับไม้เอง
สวย
พี่ลิฟปล่อยได้ปะปล่อยได้ปะ
เอาเลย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 
โทษ
หลบเหนือหลบเหนือ
ปล่อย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 พี่มองปล่อย
ขวางน้องปล่อยน้องบอกให้ปล่อย
สวยน้องเอาไปทิ้ง
เอาเลยเอาซ้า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 ยเขาเอาซ้ายตัวหลุดเอาซ้ายตัวหลุด
โอ้โห
เล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้าย
เฮ้ยสายหมด
เล่นซ้าย เขาชุบตรงนี้เหนือเขาชุบ
ปล่อยปล่อย
เอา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 
สวยชุบนี่ชุบนี่
เขาชุบเขาชุบปากมาปากปากอยู่ไหนปากตาม เหนือเหนือ เอาให้หมดเอาให้หมดอย่าให้เหลือเขาชุบเขาชุบชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เดี๋ยวชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ใครว่างชุบเพื่อนใครว่างเอาเพื่อน
ชุบเพื่อน ตัวชุบคนหนึ่งตัวชุบคนหนึ่งเห็นปะ พี่จะลิฟเอาพี่ เอาปากไปเดี๋ยวผมเอาไหม ไปสวยสครับบอสโทษนะครับ
ไอเหนือขวาชุบไปเลยเดี๋ยวเล่นไม้เองไปเลย เดี๋ยวกลับไม้เอง
สวย
พี่ลิฟปล่อยได้ปะปล่อย
เอาเลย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 
โทษ
หลบเหนือหลบเหนืออย่าขวางน้อง อย่าขวางน้องปล่อยน้องบอกให้ปล่อย แค่นั้นแหละ
อุ้มไปดิ
อุ้ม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  เอาเพื่อนด้วยนะเอาเพื่อนด้วย
อุ้มไปตามนะอุ้มไปตามนะอุ้มไปตามนะ
ดูเพื่อนดูเพื่อน
ขึ้นคนนึงขึ้นใครจะไปไหมใครจะไป
เฮ้ยไม่อุ้ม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 ไปศพไปศพ
ไปศพไปศพปล่อยศพไม่อุ้มเขาไม่อุ้มไม่อุ้ม พี่ไอโตอยู่ไหนวะ พี่ไอโตอยู่ไหนวะกูจูพี่ไอโตหนี
สลิปขึ้นสลิปขึ้นเร็ว
แป๊บแป๊บ พี่โตอยู่ไหนวะ เอ้า
มารีบ
พี่ไอโตไปไหนวะ หนีแค้นแหละแค้นแหละ แค้นแหละจบ จบ ปอนยังไม่มาครับ
ลิฟ
ว่าไงพี่
คอแตกยังลูกเมื่อกี้ไฟแรกอ่ะ
จริงเหรอหนูไม่แตกหรอขอโทษ
ไม่ถามเราคอแตกหรือยัง
อ๋อยังเห็นป้าเนี่ยพลาดเพราะว่าเสียงเหนือมันเบามันต้องเห็นป้าเราเล่นแบบดีขึ้นเลย
ดีแล้ว
เห็นปะเล่นดีขึ้น
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยวหนูคิดว่าไม่หนูแตกอีกแล้ว
เป็นห่วงกลัวคอแตก
เออได้ได้ หนูคิดว่าไม่หนูแตก
เมื่อกี้ใช้ได้เลย
เออเห็นปะใช่ ว่าที่หนูสังเกตพอเหมือนแบบเราคอเบาแล้วเราแบบไม่รู้ว่าต้องเล่นแบบยังไงอ่ะ
ใช่ใช่ดีแล้ว
นะคะนะคะ
เดี๋ยวรอตำรวจออกนอกพื้นที่แล้วเดี๋ยวเราเอารถคันไหนที่เขาไม่ได้ล็อกเราเอาไปซ่อน
ได้
ไม่มีรถใช้
ได้ค่ะพี่มี
ล็อกก็เผา
กล่องจูนมาปะ
กล่องจูนเหรอ
ใช่จูนทิ้งเลยจูนทิ้งเลย
มีเวลา15 นาทีทันนะ
ได้จูนทิ้งเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าเขาเอารถเราไปจูนอยู่
ว่าแล้ว